รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยก็ปรากฏว่าไอ้ฝรั่งจอมกร่าง นะครับตั้งใจเบรกให้รถคันหลังชน เอา แล้วเสร็จแล้วก็ เอากล้องไปให้ตำรวจสภ.สำโรงเหนือถ้าจำไม่ผิด ก็บอกว่าคดีมันจบแล้วจ้าทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่คือประเทศไทย ความกร่างเกินพิกัด แล้วยังมีไอ้ฝรั่งนะชาวออสเตรเลียหรือไงอ่ะ แถวแถวแบริ่งสมุทรปราการ อันนั้นก็ ไอ้ฝรั่งหัวร้อน นะครับ ขับรถตีคู่กับ นะ รถเก๋งคนไทยกับมาพอจะเลี้ยวก็เบรกแม่งซะกระทันหัน นะครับจนทำให้รถคันหลังชนรถตัวเองล้ม แล้วก็ลงมาแล้วก็ชูนิ้วกลาง ถ่มน้ำลายรถนะครับทุบรถนะไอ้นี่ก็กลางอีก ไปถึงโรงพัก ตำรวจบอกว่ารถเก๋งคันหลังผิด นะ เชื่อฝรั่งแค่นั้นจบคนไทยเสียค่าปรับ นะคนไทยก็ไม่มีกล้องหน้ารถก็เลยไปเอา กล้องบริเวณที่เกิดเหตุมาก็ปรากฏว่าไอ้ฝรั่งจอมกร่าง นะครับตั้งใจเบรกให้รถคันหลังชน เอา แล้วเสร็จแล้วก็ เอากล้องไปให้ตำรวจสภ.สำโรงเหนือถ้าจำไม่ผิด ก็บอกว่าคดีมันจบแล้วจ้าทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่คือประเทศไทย ความกร่างเกินพิกัด นะครับมีทั้งคนไทยมีทั้งทหารมีทั้ง อะไรต่ออะไรต่างๆเต็มไปหมด นะความกร่างก็เริ่มจากฝรั่ง นะชาวสวิตคนหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต ไอ้นั่นก็เตะหมอผู้หญิง คาบันได นะแต่โดนเนรเทศออกนอกประเทศไปแล้ว อยู่ระหว่างการต่อสู้คดีแล้วก็ใช้วีซ่า ผู้ต้องหาหรือวีซ่าในการต่อสู้คดี นะครับอยู่ระหว่างการอุทธรณ์นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เราจะพูดถึงการกร่าง นะครับความกร่างต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับวันนี้บ่าย 2:30 นนะครับก็จะมี คุณป้าคนหนึ่ง มีที่ดินอยู่แถวสน.ท่าข้าม นะบ่าย 2:30 นนี่ก็จะแวะมาร้องทุกข์ร้องเรียนกับผมนะครับเนื่องจากว่าเขามีที่ดินว่างเปล่าอยู่แถวสน.ท่าข้าม อยู่ดีๆก็มีลูกน้องนักการเมืองเอาขยะมาทิ้ง นะครับเขาไปถามว่าขยะเป็นของใครก็ไม่มีใครรับผิดชอบก็เลยต้องตั้งกล้องวงจรปิดพอตั้งกล้องวงจรปิดก็รู้อ๋อลูกน้องนักการเมือง นะค้าของเก่าเอาขยะมาทิ้ง ก็ นะครับหลังจากนั้นก็เอากล้องวงจรปิดติดตั้งก็รู้ว่าเป็นลูกน้องนักการเมืองเอาขยะมาทิ้ง ก็เลยไปแจ้งความสน.ท่าข้ามสน.ก็ไม่ทำอะไรเลยจนต่อมาต้องไปฟ้องร้องเอง นะครับฟ้องขับไล่ฟ้องอาญา พอฟ้องเสร็จ ลูกน้องนักการเมืองหัวหมอครับ ฟ้องแย้งมาครอบครองปรปักษ์ครับแค่เอาขยะมาทิ้งนะ นี่แหละครับบ้านเมืองความหน้าด้านความกลางนะฮะแล้วยังมีผู้นำชุมชนออกมาข่มขู่คุณป้าอีก นะว่าที่ดินเนี่ยเป็นทำนองว่าเป็นของกูแล้วอะนะมึงอย่ามายุ่งอะไรต่างๆกับกูนะครับ นะก็จะขึ้นศาลกันอาทิตย์หน้าหรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็ความกลางครับเอาขยะมาทิ้งไปแจ้งความตำรวจก็ไม่ทำหน้าที่ สน.ท่าข้าม นะถ้าไม่ทำงานก็ยุบทิ้งไปฮะ ครับทำไมทำมาก็ต้องไปฟ้องร้องเองพอฟ้องเสร็จร้องครอบครองปรปักษ์ครับขนาดเอาขยะมาทิ้งบ้านเขานะครับนี่กรุงเทพมหานครนะและยังมีผู้นำชุมชนมาข่มขู่เขาอีกด้วยนะ บุกเข้ามาในพื้นที่ครับ ทำนองว่ามึงอย่ามาล้อมรั้วมึงอย่าจะอะไรนะ ป้ายเป้ยติดไปแม่งก็เอาออกหมด เพราะว่ากูใหญ่ มึงรู้ไหมกูเป็นใคร นะครับ นะครับนี่แหละครับมึงรู้ไหมกูเป็นใครนะครับประเทศเรานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เสียงเสริมชัดเจนไหมครับ นะแจ้งด้วยนะครับเสียงชัดเจนไหม ทุกแพลตฟอร์มนะครับชัดไหมครับ นะฮะ ชัดไหมครับทุกช่วยแจ้งสัญญาณการรับฟังด้วย นะครับ ชัดเจนนะครับ เอาละครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกข์นะฮะ ท่านไม่ต้องไปกลัวไอ้พวกกร่างทั้งหลายนะท่านยกมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายไว้ นะแล้วก็เอาพยานหลักฐานมาประจานผ่านโซเชียล ยังไม่ต้องไปให้ตำรวจนะครับ ตำรวจประเทศไทยนี่แปลกอย่างเชื่อคนง่ายจบง่าย มีเรื่องมีราวฟังปุ๊บเชื่อเลยจบเลยตัดสินเลยฮะ ทำตัวเป็นศาลเลยตัดสินเลยครับ นะไม่ต้องสนใจไม่ต้องดูที่เกิดเหตุไม่ต้องไปไล่กล้องวงจรปิดโดยเฉพาะคดีจราจรเนี่ยอย่างวันนี้มีข่าวมีคราวเนี่ยโอ้โหมันชัดเจนเลย คดีเนี่ยตามรายงานข่าวที่ผมดูทางช่องอมรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นท้องที่สภ.สำโรงเหนือแถวซอยแบริ่ง ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วย มันมีเหตุการณ์นะครับ นะคนไทยเนี่ยขับรถเก๋ง นะครับมาแถว แบริ่ง นะครับทางแยกนะมีเลี้ยวซ้ายมีตรงไปแถวไฟแดงก็ปรากฏขับรถคู่กับรถมอเตอร์ไซค์ฝรั่งคนหนึ่งมานะครับ ก็ปรากฏอยู่ดีๆฝรั่งก็มาเคาะกระจกไม่รู้ว่าไงขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่า หลังจากนั้นพอถึงเวลาจะเลี้ยวซ้าย ฝรั่งคนนี้ก็ไปอยู่ข้างหน้าพอเห็นรถคันหลังจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ก็เบรกกระทันหันให้รถคันหลังไปชนรถตัวเองรถตัวเองก็ล้มลงมา พอล้มเสร็จทำไงฮะ ลงมาเคาะกระจก ถมน้ำลาย รถ นะแล้วก็ชี้หน้าแล้วก็ชูนิ้วกลาง นะครับมาหลังจากนั้นก็ทำลายทรัพย์สินเอาของเขวี้ยง นะทั้งสองฝ่ายก็ไปแจ้งความมาที่โรงพักฝรั่งยังไปนั่งชูนิ้วกลางที่โรงพัก นะครับ นะพอหลังจากนั้นตำรวจก็ตัดสินเลยครับ นะไม่ต้องไปสนใจอะไรต่างกล้องวงจรปิดอะไรไม่ต้องสนใจแล้วครับ นะฮะ ตำรวจตัดสินว่าไงครับโรงพักถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสภ.สำโรงเหนือตัดสินว่าฝรั่งเป็นฝ่ายถูกเพราะฝรั่งอยู่คันหน้ารถเก๋งอยู่คันหลังมีหน้าที่ต้องเว้นระยะ นะเมื่อไม่เว้นระยะไปชนรถคันหน้าจึงมีความผิด ฐานประมาทขับรถเป็นเหตุให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายปรับไปชดใช้ค่าเสียหาย จบเรียบร้อย ยกหนึ่ง ยกที่สองปรากฏว่า คนไทยนะครับที่ขับรถเก๋งมาก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดแถวๆนั้นฮะเอามาตรวจดูอ้าวไอ้ฝรั่งคนนี้ เองตั้งใจหยุดรถกระทันหันเบรกให้คันหลังชน เพราะฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย รถคันหลังเป็นฝ่ายถูกคันหน้าเป็นฝ่ายผิด นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีแบบนี้มันเคยขึ้นศาลฎีกามาแล้วนะครับการที่เราขี่จักรยานยนต์อยู่คันหน้าแล้วเราเบรกกระทันหัน นะก็เท่ากับเราเหมือนข่มขืนใจให้คนอื่นเนี่ยนะครับ ต้องกระทำการต้องเบรกจนเกิดอุบัติเหตุมันมีความผิดต่อเสรีภาพนะศาลฎีกาเคยตัดสินไหมล่ะ นะลักษณะเนี่ยขับมาแล้วก็เบรก นะมันก็เหมือนการข่มขืนใจให้คนอื่นต้องเบรก ความผิดต่อเสรีภาพมาจำคุก3 ปีนะแล้วก็ยังมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์มันเนี่ยนะ ความผิดต่อเสรีภาพ นะฮะ นะครับเนี่ยโดนนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ การที่เราเอาของอะไรไปเขวี้ยงรถอะไรต่างเนี่ยมันก็เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์หรือพยายามทำให้เสียทรัพย์จำคุก3 ปีนะ เดี๋ยวเปิดตัวบทกฎหมายหน่อย ตัวบทกฎหมายก็แม่งหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย นะครับอยู่นี่นะ ครับ นะและก็ด่าดูหมิ่นซึ่งหน้าชูนิ้วกลางนี่ก็อีก1 เดือนนะความผิดตามผิดฐานดูหมิ่นนะ โอ้โหนี่หลายข้อหานะเนี่ย นะครับ นะแล้วการที่เราไปแจ้งความเท็จนะครับฝรั่งเนี่ย ว่าคันหลังมาชนรถตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเอง หยุดรถกระทันหันแจ้งความเท็จนะ การแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญานะครับแจ้งความนะครับ นะ แจ้งความเท็จการแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา นะครับผิดไปจากความจริง นะก็มาตรา เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นะเดี๋ยว มาตรา172นะผู้ใดแจ้งข้อความเท็จเกี่ยวความผิดอาญานะครับ จำคุก2 ปีและเพื่อต้องการให้เขาได้รับโทษจำคุกหรืออะไรถ้ามีโทษจำคุกก็ ไปดูมาตรา174นะฮะจำคุกไม่เกิน5 ปีนะครับอันนี้นะครับก็ฝากนะครับ คนขับรถเก๋งไปแจ้งความนะครับว่าไอ้นี่มันแจ้งความเท็จ เพราะความจริงมันไม่ใช่คันหลังไม่ได้ชนกันนะ แต่เอง นะหรือมึงเนี่ยเป็นคนเบรกรถแล้วให้เขาชนมันเจตนาแจ้งความเท็จ ส่วนตำรวจไม่ดำเนินการอะไรนะครับตำรวจพนักงานสอบสวนโรงพักสภ.สำโรงเหนือนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ดำเนินคดีมาตรา 57ทั้งที่ความจริงปรากฏต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะจะบอกได้ไงคดีมันจบไปแล้วปรับไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วได้อย่างไรนะครับ เมื่อเขานำกล้องวงจรปิด มาให้ตำรวจพนักงานสอบสวนสภ.สำโรงเหนือดูก็เท่ากับว่า พนักงานสอบสวนแล้วทราบแล้วว่ามีการแจ้งความเท็จก็ต้องดำเนินคดีกับไอ้ฝรั่ง จอมกลางคนนี้ นะครับการที่ตำรวจไม่ดำเนินคดีก็1ผิดวินัย2อาญามาตรา157นะครับ นี่แหละครับประเทศเราเนี่ยครับการบังคับใช้กฎหมายมันไม่จริงไม่จัง